ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ มื้อนี้ไทเลยกะเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เฮากะระหว่างทางไปนาเฮานะคะ เฮาก็ได้เห็ดระโงกนะคะ อยู่ข้างทาง นี่ ว้าว เริ่มมาแล้วค่ะ ตอนนี้กะต่าไทเลยกะ นี่ค่ะ ไทเลยเอาแมงไปให้ปลาพร้อม นี่ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ ไปนะคะ เคลียร์แรงไปหน่อย ขาดเลย นี่ ขออภัยนะคะ หัวขาดไป ขออภัย ตัดขา นี่ค่ะ นี่เฮาก็เจอแล้วค่ะ คือเห็ดตะไค อยู่ไฮ่ข้างหน้าค่ะ โอ้ จะเน่าแล้วมั้งเนี่ย โอ้ เน่าแล้วค่ะ เสียดาย ก็ไทเลยเห็นอยู่ที่จีนึงค่ะ กำลังออกนะคะ ดอกงามๆ แล้วก็เห็นอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่ง เสียดายจีนี้ค่ะ เน่า เน่าซ้ำ นี่อีกจีงามๆ นะคะ อยู่สองจีละ นี่ เฮาก็ได้เห็ดระโงกมานะคะ แปดดอก แปดจูม แล้วก็นี่อีกหนึ่งจูม นี่กำลังออกค่ะ อันนี้ไฮ่ป่างัวข้างหน้านะคะ นี่ จูมงามๆ เลย กำลังบุขี้ดินออก แหม่ เฮาก็ได้สามจูมค่ะ นี่ ถ้าได้หลายก็เอาไปหมกนะคะ โอ้ย แล้วก็บุขี้ดินอยู่นี่ ใช่ไหมเอ่ย ลองเขี่ยสิ อุ้ย แม่นค่ะ นี่ ว้าว นี่ กำลังออก นี่ ขี้ดินกำลังแตกออก นี่ นี่เพิ่งออกค่ะ บุ้งนี่ ดอกมาเริ่ม สีงามจังค่ะ นี่ บุ้งนี่ไทเลยมาบ่ได้จักเทื่อนะคะ ได้หนึ่งจีงามๆ นี่ เห็ดเฮาก็ได้ต่อย ได้แต่ดอกตุ่มๆ นะคะ จีเห็ดตะไคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไทเลยก็มาเบิ่งเห็ดระโงกป่าที่ไทเลยเคยเก็บนะคะ นี่ ออกอยู่ค่ะ เป็นดอกเดียว จุ่มเดียวนะคะ นี่เฮาก็พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ เห็ดตะไค มื้อนี้ได้น้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไทเลยก็เจอเห็ดตะไคอีกหนึ่งดอก เห็ดตะไคค่ะ พรุ่งนี้เพิ่งออก เมื่อนั้นไทเลยได้ดอกหนึ่งค่ะ เพิ่งได้สองดอกกับมื้อนี้นะคะ นี่ค่ะ กะต่าเห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้ค่ะ มื้อนี้ย่างไกลค่ะ ได้น้อยเดียว ค่ะ อยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่ง กำลังเริ่มออกค่ะ บงนี้ เริ่มออกแล้ว จีนออกได้ดอกหนึ่ง นี่ มื้อนี้ก็ได้พอแกงอยู่ค่ะ แต่ได้น้อยกว่าเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดจมูกหมูนะคะ นี่ค่ะ นิ่มๆ แต่ไทเลยบ่เคยกิน ไทเลยเคยเห็นคลิปของคนอื่นนะคะ นี่ มันจะเหมือนนิ่มๆ เหมือนกับเห็ดหูหนูเนี่ยค่ะ มีน้ำพร้อม อันนี้ไทเลยบ่เคยกินค่ะ แต่น่าจะเป็นเห็ดจมูกหมูนะคะ เบิ่งค่ะ เห็ดยัง ดอกเบ้อเริ่มเลย เมื่อวานไทเลยมาบ่เห็นค่ะ ดอกอะไรอะ เห็ดอะไร เห็ดระโงก เมื่อวานมาบ่เห็นค่ะ พวกนี้ นี่ก็เห็ดตะไค เอาได้ไหม ให้เขาเป็นเชื้อกันแล้วกันนะคะ นี่เราก็เจออีกหนึ่งจูมนะคะ เห็ดตะไคค่ะ เรื่องนี้บ่ได้จักเทื่อนะคะ พอดีไทเลยมาเบิ่ง ได้พอดีค่ะ ดอกงามๆ สหาออกมื้อนี้ค่ะเนี่ย นี่ ว้าว นี่ นี่อีกจีหนึ่งนะคะ เห็ดตะไคมื้อนี้ไทเลยได้จีหลายเติบค่ะ ค่ะ สำหรับเห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้ค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้เห็ดตะไคนะคะ เห็ดระโงกนะคะ ก็ได้พอกินอยู่ค่ะ แต่ได้น้อยนะคะ ได้น้อยกว่าเมื่อวานนี้หลายนะคะ มื้อนี้ไทเลยก็เดินทางไปกลับประมาณ 7 กิโลเมตรนะคะ มื้ออื่นนะคะ ไทเลยก็อีไปเบิ่งป่าเก่าที่ไทเลยเก็บเมื่อวานนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทเลยกับน้องมาม่าได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชมคลิป แล้วก็คอยให้กำลังใจ คอยเป็นกำลังใจให้ไทเลยมาด้วยดีตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ